นี้เย็นนี้ที่สรรคบุรีชัยนาทได้มีโอกาสแวะเวียนมาที่บ้านสวนดรภูปลูกปัญญาที่สรรคบุรีชัยนาทก็เลยมาดูนะครับว่าไม่ได้มาหลายเดือนเลยเนี่ยมีอะไรบ้างที่เพาะปลูกแล้ว สามารถที่จะผลิตดอกออกผลได้อย่างงดงามนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวแคลิฟอร์เนียมะม่วงที่นำพันธุ์ดีๆมาจากบางคล้าฉะเชิงเทราหรือแม้แต่มะพร้าวของอัมพวาแต่เห็นต้นไม้แล้วก็ชื่นใจครับเพราะว่าต้นไม้ที่เอานำมาปลูกนี่ขนาดนี้เนี่ย สูงใหญ่พอสมควรแล้วนะครับสามปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยุงนะครับนี่ก็พยุงนะครับพยุงสามปีก็ประมาณนี้นะครับ ถัดไปด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นสวนไรนาสวนผสมซึ่งมีคุณพ่อของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาช่วยดูแล ในไรนาสวนผสมแห่งนี้นี่เป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะครับก็ยังยอมรับนะครับว่าเราอาจจะไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงอันนี้เป็นมะนาวแคลิฟอร์เนียครับรู้สึกว่าจะได้รับผลผลิตไป หลายช่วงแล้วนะครับก็ยอมรับนะฮะว่าเราอยากจะเสริมสร้าง โครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนเรื่องโคกหนองนาโมเดลเราจะมีบ่อปลาด้วยนะครับมีบ่อปลาแล้วก็เลี้ยงปลาไว้นะครับมุมนู้นก็จะมีไร่นาสวนผสมอีกบางส่วนนะครับแต่ผมจะพาไปเยี่ยมชมเราอย่างนี้เองเราก็อยากจะเห็นนะครับว่าการขับเคลื่อนภารกิจของสถาบันพัฒนาธุรกิจสังคมต่อให้มีปัญหาเรื่องวิกฤตโควิดที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีนะครับก็ยอมรับว่าแม้แต่ตัวร่างกายของดร.ภูชิตเองก็ยอมรับว่าเกือบจะไม่มีโอกาสได้รอดชีวิตนะครับ เอ่อเขาบอกว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ตอนนี้ครับเริ่มที่จะนำน้ำหนักนะครับแล้วก็สุขภาวะร่างกายที่จะเริ่มกลับคืนเข้ามาสู่ภาวะปกติ แต่เราก็ยังต้องพึงระวังนะครับอยากจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเขาบอกว่าเสี้ยวชีวิตของคนเราเนี่ยจะต้องมีคุณค่าเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสังคมชุมชนโดยการแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมเอาละครับแต่ผมจะพาไปดูนะครับ บริเวณด้านนู้นนะฮะว่าเรามีอะไรบ้างวันนี้สำหรับที่นี่ครับไร่นาสวนผสมดรภูภูปัญญาที่สรรคบุรีชัยนาทอาคารแห่งนี้ฮะ เราอยากจะทำเป็นอาคารสำนักงานเพื่อจะบูรณาการความรู้ให้กับบุคลากรที่จะมาศึกษาหาความรู้จริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเยาวชนสักครู่เราพบกันฮะไปนานู่นเลยครับสักครู่ครับ